สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผม กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ก่อนอื่นเข้ามาอย่าลืมกดคนละไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์กราบขอบพระคุณมากๆ นะครับผม ใครอยากได้กล้วยไม้ตัวไหนโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมส่งให้ชมพร้อมราคาเนาะ วันนี้ผมมาจัดนาทีทองครับผม โปรโมชั่นสำหรับเอื้องคำผักปราบนะครับผม เอื้องคำผักปราบหรือคั่งสั้นเหลืองตาดำนะครับผม เป็นกล้วยไม้พม่า วันนี้ผมจะจัดโปรโมชั่นให้ถูกๆ เลยนะครับผม เหลืออยู่ประมาณ 8 กิโลนะครับผม ที่เข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ผมจะปล่อยให้ถูกว่าเป็นกำไรกับลูกค้าไปนะ ปล่อยให้ถูกกว่าราคาทุนอีกนะครับผม วันนี้จัดโปรโมชั่นเอื้องคำผักปราบตาดำนะครับผม หรือเอื้องคั่งสั้นเหลืองของเรานะ ผมจัดโปรโมชั่นแค่กิโลละ 420 บาท รวมส่งนะครับผม กิโลละ 420 บาท รวมส่ง 1 กิโลได้ประมาณนี้เลยครับ 1 กิโลได้ประมาณนี้เลย คำผักปราบถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่หายากอีกหนึ่งชนิดนะครับผม ดอกสีเหลืองนะครับผม เหลืองสวยสดนะครับผม แล้วก็เป็นตาดำนะครับผม ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ สำหรับเอื้องคำผักปราบตัวนี้ ดอกใหญ่เท่าไข่ไก่เลยนะครับผม ถือเป็นคั่งสั้นเหลือง วันนี้ผมจะมาจัดนาทีทองโปรโมชั่นให้สำหรับใครที่สนใจเอื้องคำผักปราบตัวนี้ ผมจัดให้แค่กิโลละ 420 บาท รวมส่งนะครับผม มีบริการเก็บปลายทางด้วย ปลายทางก็ 420 บาท ใครรับ 3 กิโลวันนี้ผมคิด 1,100 บาท รวมส่งเท่านั้นสำหรับคำผักปราบนะครับผม สนใจโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 สำหรับช่วงนาทีทองวันนี้สำหรับเอื้องคำผักปราบของเรา กิโลละแค่ 420 บาทเท่านั้นรวมส่งนะครับผม มีบริการเก็บปลายทางนะ อันนี้ขนาด 1 กิโลนะครับผม ท่านใดสนใจทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผม สำหรับเอื้องคำผักปราบวันนี้ นาทีทองจัดโปรโมชั่น 1 กิโลได้เยอะๆ แบบนี้เลยนะครับผม 1 กิโลแบบนี้นะครับผม สำหรับเอื้องคำผักปราบจัดจำหน่ายแค่นะครับผม จำหน่ายแค่กิโลละ 420 บาท รวมส่ง หมดแล้วผมจะลบคลิปทันทีนะครับผม สำหรับเอื้องคำผักปราบนะ ใครสนใจโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผม ดอกใหญ่นะครับผม คำผักปราบตาดำพม่านะครับผม อันนี้คือฝักที่เขาออกดอกนะครับ ก็คือฝักนะ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะสำหรับนาทีทองช่วงนี้คำผักปราบนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับ สวัสดีครับ